ออกแบบ Network กับบ้านหลังใหญ่ต้องใช้อะไรบ้าง คลิปนี้เราก็จะมาคุยว่าลูกค้าเจ้าหนึ่งนะครับของ BeeNAS ที่เราเสนองานไปแล้วก็นี่คือเซตของเขาที่จะไปติดตั้งนะครับก็อยู่แถวย่านศาลายานะครับแบบบ้านค่อนข้างใหญ่ครับพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะมีทั้งส่วนของในตัวบ้านและก็ส่วนของข้างนอกนะหลังใหญ่แน่นอนก็จะต้องมีโรงจอดรถนู่นนี่นั่นไป แล้วก็มี terrace ที่มีพื้นที่บริเวณประมาณหนึ่งบริเวณนอกบ้านนะทีนี้โจทย์ก็คือว่าลูกค้าอยากได้ Wi-Fi ให้มัน cover ทั่วทั้งบ้านเลยทั่วทั้งหลังเลย ในการดีไซน์ของ BeeNAS เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ยากคือลูกค้าแค่ส่งตัวแบบตัว drawing นะครับของคนออกแบบไม่ว่าจะเป็นสถาปัตย์หรือว่าเป็น interior นี่ก็เขาอาจจะมีลงรายละเอียดที่เยอะขึ้น แต่ว่าเอาเป็น drawing ก็ได้ว่าเป็น top view ว่าสัดส่วนของห้องอะไรเป็นยังไงอยู่ตรงไหนนะครับ terrace อยู่ตรงไหน แล้วคุณอยากจะให้ Wi-Fi มัน coverage area อะไรบ้าง ทีนี้เราอยู่กับ solution อะไร ก็อยู่กับ solution ของ Aruba Instant On ลูกค้าหลายท่านนะฮะก็ถามเข้ามาว่าเคยอัดคลิปที่เป็นของตัว UniFi ไว้ Ubiquiti ไว้ตัว Set Solution แบบนั้นน่ะตอนนี้ทำไม BeeNAS ไม่มี solution อื่นๆบ้าง ก็คือเราก็มี Aruba Instant On จัดให้ตามคำเรียกร้องฮะ เราจะมาคุยกันว่า BeeNAS เลือกอะไรให้กับลูกค้าที่อยู่ที่บ้าน ถามว่าเอ้ย solution แบบนี้จำเป็นไหมที่เราต้องอยู่กับบ้านอย่างเดียว ไม่จะเอา solution แบบนี้ไปใช้กับโรงแรม หอพัก โรงงานก็ได้ หรือว่าจะเป็นบริษัทก็ได้ ก็แล้วแต่หน้างานจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้พิเศษ เพราะว่ามีอุปกรณ์ที่มันค่อนข้างหลากหลายอย่าง Access Point เนี่ยหรือว่าตัว Wi-Fi ตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมีถึง 3 แบบทั้งแบบ Indoor ในบ้าน แล้วก็แบบที่เป็น Outdoor แล้วก็แบบที่เป็นตั้งโต๊ะนะของ Indoor ด้วย เดี๋ยววันนี้จะแกะกล่องให้ดูว่าหน้าตาแต่ละแบบเป็นไงและเหตุผลอะไรถึงเลือกนะ มาเริ่มตรงที่หัวใจหรือว่าจุดด่านแรกของ internet ก่อน ก็คือตัว Router นี้ นะ ก็คือเราเลือกเป็น DrayTek นะครับรุ่น 2962 นะฮะจาก DrayTek นะเป็นแบรนด์ไต้หวันเป็น Router เดี๋ยวแกะให้ดู ถามว่าทำไมจึงเลือกตัวนี้นะ ก็คือเราเสนอลูกค้าอย่างนี้ครับว่าหลักๆเนี่ยคือมันมี 2 WAN ก็คือ2 WAN หมายความไง2 WAN หมายความว่าถ้าคุณมี internet 2 เส้น มี AIS เจ้าหนึ่งมี True เจ้าหนึ่งคุณใช้ 2 เจ้าเนี่ยทำงานพร้อมกันได้เลย ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือว่าสมมุติว่าวันหนึ่งจะต้อง work from home อีก แล้วจะต้องเหมือน video conference อีก ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้าไหน internet อาจจะมีปัญหา หรือว่าเขาอาจจะ maintenance ทำให้มันใช้งานเน็ตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างสมมุติว่าเราใช้ AIS เป็นหลัก แล้วปรากฏว่า AIS มีปัญหาจำเป็นที่จะต้อง maintenance เนี่ยถ้าเราไม่มี backup link สำรองเนี่ยเราก็จะทำงานไม่ได้เลยถูกไหมแต่ถ้าเรามี True เราก็สามารถที่จะใช้ True ก่อนได้นะทีนี้มันเป็น Router แบบ2 WAN ก็คือรองรับแบบ 2 เส้นนะฮะเป็น load balance นะครับให้ดูหน้าตา ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น WAN แรกนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น WAN ที่ 2 WAN แรกเนี่ยรองรับ internet ได้ถึง 2.5 กิกะบิตนะครับ คือถ้าเน็ตตอนนี้maximum ของในไทยเนี่ยณวันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยก็คือเร็วที่ 2.5 กิกะบิต คือเราเคยเจอ 1 กิกะบิตแล้ว อันนี้ก็เป็น 2.5 เนี่ยไอ้ตัวนี้คือรองรับเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น LAN อีก 4 พอร์ต จริงๆ มันสามารถทำ VLAN ได้อีก ถ้าเราจะไปใช้งานพวกงานโรงงาน หรือว่าในโรงแรมอย่างเงี้ย บางทีคนห้องพักมันเยอะ ไม่ใช่ว่า 100ถึง200 อุปกรณ์ device เนี่ยมันแจก IP ไม่พอหรอก แต่ถ้าเรามีตัวนี้เราสามารถทำ VLAN ได้คือทำ subnet ที่จะกระจายให้ทั้งกล้องวงจรปิด สมมุติกล้องวงจรปิดในโรงแรมเรามีทั้งหมด 50 ตัวอย่างเงี้ย มันก็เยอะแล้วใช่ไหม แล้วก็ทำ VLAN ให้กับ guest ตึกแรกอีก 200 device guest ตึกที่ 2 อีก 200 device อย่างเงี้ย ไอ้ Router อย่างเงี้ยเหมาะนะครับ แต่ว่าถามว่ามาใช้ในงานบ้านมันไม่เกินไปหรอ คือมันไม่เกินไป คือถ้าเราต้องการให้เน็ตมันเสถียรเนี่ย เราก็ต้องเลือก Router ที่มันแบบเสถียรด้วย คือไม่ใช่ว่าเราใช้ไปวัน 2 วันต้องถอดปลั๊ก restart ใหม่อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็จะดีกว่านะฮะ แล้วก็รองรับการทำ VPN ด้วย คือถ้าเกิดเราต้องการ VPN แบบ Site to Site ไปที่จากบ้านไปบ้านผู้บริหารไปที่สำนักงานของเราทำให้เป็นท่อ VPN เลยเนี่ยก็รองรับด้วยนะครับ เรื่องตัว Aruba Instant On Solution ตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงที่เราเลือกให้กับลูกค้าก็คือตัวนี้ Aruba AP11 นะครับ เป็นตัวที่เราใช้เยอะที่สุดคือ 10 ตัว วางให้กระจายทั่วบ้านภายใน indoor นะ ต้องดูก่อนว่าทำไมถึงมาเยอะขนาดนั้น คือเนื้อที่ของตัวบ้านเนี่ยพื้นที่ใช้สอยลูกค้าเยอะ อันที่ 2 ก็คือห้องเยอะ แล้วก็มีทั้งห้องสุนัขห้องสุนัขเล็ก สุนัขขนาดใหญ่ห้องแม่บ้าน รวมถึงพวก walk-in closet ด้วย แล้วสมมุติว่าคุณผู้หญิงแต่งหน้าอยู่ แล้วต้องการเปิดไลฟ์ไปด้วย หรือว่าต้องการใช้ internet ด้วยกับมือถืออย่างเงี้ย สิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้คือ access point ที่จะต้องไปวางตรงนั้น ถ้าเราไปวางตรงกลางๆอย่างเงี้ย มันโดน absorb ด้วยกำแพง กระจก ตู้เฟอร์นิเจอร์ ข้างในเสื้อผ้า กว่าจะสัญญาณจะมาทะลุมาถึงเนี่ย ก็เหลือขีดเดียวแล้ว ก็เท่ากับว่าคุณภาพเน็ตแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คือไม่ใช่ว่าอย่างนี้ ลูกค้าบางคนแก้ปัญหาโดยการที่แบบ ก็ซื้อ Wi-Fi ให้มันแรงๆสิ เสาสัญญาณแรงๆ เฮ้ยแต่คุณอย่าลืมนะว่า Wi-Fi ตัวส่งอ่ะคุณแรง แต่ว่าอุปกรณ์คุณใช้แค่มือถือมันแรงไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งมาได้แต่ว่าส่งกลับออกไปไม่ได้ ก็เท่ากับว่าไม่ประโยชน์อยู่ดี ดังนั้นเราอ่ะต้องวางตัว access point เนี่ยให้อยู่ในจุดที่เราอ่ะใช้งานบ่อยๆ ก็เลยเลือกตัวนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูหน้าตาเป็นยังไง ขออนุญาตปิดตัว serial number นิดนึง ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกครับ เป็นพลาสติกที่ผิวด้านนะครับ นิดนึงแล้วก็เป็นสีขาวนวลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีดำนะฮะ ทีนี้ลักษณะการติดตั้งก็คือเราติดตั้งแบบแขวนฝ้าอย่างนี้นะฮะ สัญญาณก็จะกระจายลงมานะครับ เป็นเหมือนเป็นร่มนะครับ กระจายลงมาเป็นร่ม จุดเด่นที่เราเลือกใช้ Aruba Instant On เพราะอะไร คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีงานติดตั้งที่เป็น UniFi ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัว UniFi เองเนี่ยผิววัสดุเขาอาจจะเป็นพลาสติกที่เป็นออก นวลๆนิดๆเหมือนกำมะหยี่หน่อยๆอะไรเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาอากาศร้อนเนี่ยบ้านเราเนี่ยอย่างประเทศไทยเนี่ยมันทำให้ตัวพลาสติกคุณสมบัติที่มันเหนียวขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิดฝุ่นเกิดอะไรเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยฝุ่นก็จะลอยไปจับแล้วทำให้มันเกิดคราบดำหรือมันจะค่อยๆดำหรือมันจะค่อยๆหมองอะไรก็เช็ดไม่ออกฮะเตคีหรือว่าแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำเปล่าก็เช็ดไม่ออกยิ่งเช็ดยิ่งดำเลยเป็นปัญหาว่าบางทีบ้านมูลค่าที่มันสูงอยู่แล้วแล้วบางทีไปเจอกับเราต้องคิดว่าไอ้ตัว access point เนี่ยมันเหมือนเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งอะถ้ามันติดข้างบนแล้วมันรู้สึกดำรู้สึกไม่ดีถ้าฝ้าขาวๆแล้วตัวนี้มันออกดำๆมันก็ดูไม่โอเคเราก็เลยคิดว่าหาตัว product อื่นแทนดีกว่าก็คือ Aruba Instant On นะครับแต่ว่าถ้าใครชอบตัว UniFi อันนี้ไม่ว่ากันนะบางคนอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้เช่นก็ไป wrap สติ๊กเกอร์สิอันนี้ก็แก้ปัญหาได้ก็ทำให้ฝุ่นไม่จับนี่ก็ลองไปแก้ปัญหากันดูนะการใช้งานง่ายๆเนี่ยเราคิดว่าตัวนี้โอเคแล้วตอบโจทย์แล้วสเปคคือเป็นยังไงสเปคก็คือเป็น Wi-Fi ที่เป็น Access Point ที่เป็น AC ด้วยก็คือปล่อยทั้งคลื่น 2.4 GHz แล้วก็ 5 GHz นะ bandwidth สูงสุดก็คือ 866 Megabit per sec นะครับคือโอเคแล้วสำหรับตัว 5G ที่เราจะใช้ Wi-Fi ภายในบ้านนะถามว่าทำไมไม่ใช้ AX ราคาของ AX เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าหรือว่าสูงกว่าตัวนี้เท่าหนึ่งคือตัว Aruba เนี่ยมีตัว Access Point ที่เป็น AX แล้วแต่ว่าราคาอาจจะ double ขึ้นไปถ้าเรามาใช้ 10 ตัวเนี่ยมูลค่าโปรเจกต์อาจจะสูงเกินไปที่สำหรับลูกค้าแล้วก็อีกประการหนึ่งคือ AX เนี่ยข้อดีก็คือมันส่งข้อมูลเนี่ยพร้อมๆกันได้หลายๆอุปกรณ์ใช่ไหมแต่ว่าเราลองคิดภาพว่าเราอยู่ในบ้านอ่ะเราไม่ได้มีแขกเข้ามาใช้งานจนถึง 30-40 คนที่แบบไปปาร์ตี้ขนาดนั้นแต่ว่าเราก็คงอยู่กันไม่มากก็อยู่ 5-6 คน 7 คนอะไรเงี้ยข้อมูลมันไม่ได้ส่งพร้อมกันอยู่แล้วแล้วก็ข้อมูลส่วนใหญ่ก็ดู YouTube Facebook ใช่ไหมมันไม่ได้มีการส่งแบบ live stream แบบพร้อมๆกันที่แบบเยอะๆมากอะไรเงี้ยไม่ได้กินบริโภคเน็ตมากหรือเราเรียกว่า consume เน็ตเนี่ยเยอะๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ AX เท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครมีงบก็จัด AX ไปเลยถ้ากลางๆหน่อยผมว่า AC มันตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับการเมาส์หรือการ installation เป็นอย่างไรมาดูนี้ก่อนตัวนี้คือขาตัว installation AP11 นะฮะ ตัวนี้ บางคนอาจสงสัยว่ามันติดตั้งอย่างไรก็คืออย่างนี้ฮะติดขึ้นไปสมมุติว่ามือผมเป็นฝ้าติดอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ ติดกับตัว access point อย่างนี้ทีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัว Aruba เนี่ยมันไม่ได้แนบกับเพดานไปเลยนะครับมันก็จะมี gap อยู่ประมาณเซนกว่าๆนะครับซึ่งไม่เหมือนกับ UniFi เนี่ยมันจะแนบกับไอตัวเพดานหรือฝ้าไปเลยนะฮะทีนี้ข้อดีก็คือว่าโอเคUniFi พอมันแนบไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะดูรู้สึกว่าไม่มี gap แล้วดูสวยกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าข้อเสียคือว่า 1ความร้อนคือตัวนี้พอเวลามันเสียบตัว PoE switch ไปแล้วเนี่ยครับก็คือมันจ่ายไฟด้วยแล้วก็จ่าย Data ไปด้วยเนี่ยตัวนี้จะมีความร้อน UniFi มีความร้อนทีนี้พอถ้ามันแนบปุ๊บมันจะระบายความร้อนเนี่ยได้ลำบากนะฮะอันที่ 2 ก็คือเรื่องของการ maintenance คือ UniFi ถอดยากมันต้องมีการแงะดึงลงมาเพื่อให้แบบมีสลักเนี่ยมันถอดออกมานะครับเพื่อจะ service แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยความที่มันมี gap เนี้ยเราเล็งได้ง่ายแล้วเราถอดออกมาง่ายปีนบันไดปุ๊บเราสวิตช์ออกมาถอดออกมาได้เลยนี่ก็คือจะ maintenance ง่ายกว่าแต่ข้อเสียก็คือนั่นแหละ พอเวลาคุณอาจจะเห็นสายแลนที่เข้ามาเสียบตรงนี้แล้วเห็นแก็บนิดนึง แต่เอาจริงๆ ถ้ามันอยู่ฝ้าเพดานเนี่ยสูง2เมตร50สูง 3 เมตรเนี่ยคุณแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว บ้านของเราฝ้าเพดานเราสูงนะ ก็จะไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วล่ะนะครับ อุปกรณ์ภายในบ้านอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวนี่ครับ Wi-Fi ที่เป็นตัว AP11 D-Dock นะฮะ D-Dock ก็คือ Desktop นะไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรนะฮะก็เป็นเรื่องของคู่มือการติดตั้ง install เบื้องต้นนะฮะ อันนี้เราดูแลให้ลูกค้าอยู่แล้วอ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ ขนาดใกล้ๆเคียงกับฝ่ามือผมนะไอเนี้ยก็คือจะมีขามาเลยนะแล้วก็ตั้งวาง มาคุยกันว่าทำไมถึงต้องใช้ตัว Wi-Fi ตัวนี้แล้วไปติดตั้งตรงไหน เอาว่าติดตั้งตรงไหนก่อน ตัวนี้เหมาะการติดตั้งที่ห้องนั่งเล่น living room ของเรานะครับ ถ้าเรานึกสภาพว่า living room เรามีทีวีจอใหญ่ 65 นิ้ว 75 นิ้ว อะไรก็แล้วแต่ ในแบบ interior เนี่ยจะมีพอร์ตแลนเนี่ยด้านหลังทีวีอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้สายแลนตัวนี้เสียบเข้ากับ access point ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัว access point ตัวนี้อ่ะจะมีพอร์ตแลนเหลือนะครับ อีก 3 พอร์ต เพื่ออะไร เพื่อว่าถ้าเกิดลูกค้ามีทีวี มี Play 5 มีเครื่องเสียง ชุดเครื่องเสียงเล่น พวก HD player อะไรพวกนี้ ตัวนี้ก็คือจะเสียบกับตัวนี้เลย คือมันเหมือนกับว่าเป็น access point แล้วก็เป็น switch hub ในตัวนะฮะ โอเคนะโอเค ตัวนี้ก็สเปคเดียวกับตัว AP11 ที่ผมก่อนหน้านี้นะ ตัวนี้ ก็คือสเปคเดียวกันเป็น Wi-Fi แบบ AC เหมือนกันนะครับ ข้อดีก็คือว่ามันตั้งวางเป็นเหมือนเป็นอุปกรณ์ตั้งโชว์เฟอร์นิเจอร์ได้ หรือถ้าคนไม่ชอบในการตั้งก็สามารถที่จะถอดตัวขาเนี่ยออกแล้วก็ทำการติดฝังกับติดยึดกับผนังได้เลยนะครับ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ส่วนถ้าใครเห็นไฟ status ตรงนี้แล้วมันกระพริบกระพริบแล้วไม่ชอบใจสามารถสั่งปิดได้นะบางทีอาจจะเห็นว่ามันกวนสายตาอะไรเงี้ย เวลาเราติดข้างกับทีวีแล้วเราปิดไฟห้องมืดเราอยากจะทำเป็นห้อง home theater เงี้ยแล้วมาเห็นไฟกระพริบกระพริบอาจจะดูแล้วขัดหูขัดตาเนี่ยสามารถสั่งปิดได้นะครับ ลักษณะการใช้งานเราอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นตัวนี่ครับ AP Access Point ที่เป็น Outdoor Aruba AP17 นะครับโอเคแกะแล้วนะ วัสดุเขาก็จะเป็นพลาสติกนะครับเป็น PVC นะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวเสียบสายแลนนะครับ ก็ผมจะหมุนจุกก่อนจะเห็นว่ามีรูเสียบแลนนะครับ Access Point ทุกตัวรองรับ PoE หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเดินสายไฟเพื่อให้ Access Point ติดอีกเลยนะฮะก็คือเดินสายแลนเส้นเดียวลด cost ได้นะครับ ทีนี้การเป็นพลาสติกเนี่ยก็ข้อดีก็คือแน่นอนครับอยู่งาน outdoor ได้ดี แล้วก็ ทนเรื่องของการกัดกร่อน ถ้าเราไปติดตั้งโรงแรมที่ติดกับชายหาดหรือติดกับทะเลอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะมีเรื่องของไอทะเล ไอเกลือที่จะเข้ามาทำให้เกิดสนิม ถ้าเกิดคุณใช้ access point ที่เป็นงานที่ไม่ใช่ outdoor นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเมาส์ติดกับผนังนะครับ ติดยึดกับอาคารเนี่ยอย่างนี้นะครับก็จะมีเมาส์ยึดกับตัว AP ถามว่าถ้าเราใช้ access point ที่เป็น indoor มากับงาน outdoor ได้ไหมได้ แต่ว่าคุณต้องคิดว่าถ้ามันโดนละอองฝนหรือโดนฝนตรงๆเนี่ย ฝนอาจจะย้อยเข้ามาที่ตัวรูเสียบของตัวสายแลนได้ แต่ว่าตัวนี้เนื่องจากมันมีขาเมาส์พิเศษนะ จริงๆมันจะมีจุกที่จะเข้าหัวแลนอีกนะครับ มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่เข้าไปในตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็จะดีกว่านะฮะ สเปคก็จะเป็น Wi-Fi ที่เป็น AC เหมือนกันก็คือ ใน 3 ตัวนี้ใน 3 รุ่นนี้ก็คือ Wi-Fi จะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือพระเอกของเราฮะก็คือ Switch 24 Port PoE นะครับ โอเค นี่คือ Switch PoE นะครับจาก Aruba ตัวนี้จะเป็นรุ่น 24 Port PoE แบบ 197 วัตต์นะ คือ Switch PoE เนี่ยมันจะมีแบบหลายเกรดนะครับ ก็คือจะมีเกรดที่เป็นจ่ายไฟได้เท่านี้กับเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ย อย่างเช่นรุ่นนี้ก็คือจ่ายได้ 197 วัตต์ กับบางรุ่นอาจจะจ่ายได้ถึง 370 วัตต์นะ ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้ 1 ก็คือวัตต์ที่มันได้มาเนี่ยสามารถที่จะจ่ายให้กับ Access Point เนี่ยเพียงพอ แล้วก็ตัวการ manage เนี่ยมันก็ manage ผ่าน Aruba Instant On ผ่าน Cloud นะครับ แล้วก็จะมี Uplink นะครับที่เป็นไฟเบอร์อีก 4 พอร์ต ในกรณีที่แบบลูกค้าเนี่ยบ้านมีบริเวณค่อนข้างกว้าง อาจจะมีบ้านเล็กที่เป็นฟิตเนสก็ได้ หรือจะเป็นไกลๆหน่อยจะเป็นเรือนรับรองอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะใช้ internet เดียวกันไม่ต้องแบบดึง internet หลายๆเส้นเข้ามานะครับ ก็เราสามารถใช้จุบจากตรงนี้นะครับเป็นไฟเบอร์ไปอีกหลังนึงได้นะเป็น uplink ได้ 4 พอร์ตนะครับ อย่างที่บอกก็คือเป็น Gigabit LAN นะครับ PoE หมดเลย ก็วัสดุก็เป็น โลหะนะฮะแล้วก็พ่นขาว นะครับโลโก้ Aruba Instant On นะครับโอเค น่าจะพอเห็นภาพมาสรุปก่อน คือไอตัว Aruba Instant On เนี่ยมัน manage ผ่านตัว Cloud ก็คือ Cloud ของตัว Aruba เอง Aruba เนี่ยเท้าความนิดนึงก็คืออยู่ในภายใต้แบรนด์ของ HP จริงๆ Aruba เนี่ยเดิมเนี่ยเขา ผลิต Product เนี่ยออกมาเป็นอยู่ในเกรด Enterprise คือมันไม่ได้อยู่ในลักษณะเหมือนตามบ้านหรือตาม SME ก็จะอยู่ในตามห้างหรือองค์กรใหญ่ๆนะครับที่มี Access Point ค่อนข้างเยอะ แต่เขา ลงมาเล่นในตลาดนี้ที่มีอุปกรณ์เนี่ยราคาเนี่ยมาจับต้องได้ แล้วก็ performance ดีความเสถียรได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Aruba Instant On เนี่ยนอกจากการติดตั้งที่ลงตัวแล้วเนี่ยผมใช้คำว่าลงตัวกับอีกอย่างนึงก็คือการบริหารจัดการ management ผ่าน cloud เนี่ยลูกค้าเองเนี่ยหลังจากที่ BeeNAS เข้าไปติดตั้งแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะ monitor แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขเองได้นะโดยผ่าน cloud มีแอปพลิเคชันให้เราสามารถดูอะไรได้บ้าง เช่น อุปกรณ์ใช้งาน มากน้อยแค่ไหน อุปกรณ์มือถือของเราไปเกาะกับ Access Point ตัวไหนอยู่ ใช้งาน Data ไปเท่าไหร่แล้วกี่กิก แล้วก็ไปจนถึงการบล็อกแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชัน ยังไง เช่น Aruba เนี่ยเขาเก่งเรื่องของฟิลเตอร์ในเรื่องของ Content Filter ผมจะพูดอย่างนี้กัน Aruba เก่งเรื่องของ Content Filter คือ เช่น ถ้าเรามีคอนเทนต์เรื่องของโซเชียล คอนเทนต์เรื่องของเว็บไซต์ เรื่องของ productivity แล้วก็ เรื่องของ adult 18 บวกเนี่ย เราสามารถติ๊กออกได้เลย สมมุติว่าถ้าคุณมีลูกอยู่ที่บ้านแล้ว ลูกใช้ตัว ระบบ Wi-Fi Network Aruba เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกหัวข้อที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Adult เนี่ยออกไปได้เลย ดังนั้นถ้าเกิด device อุปกรณ์ของเราเนี่ยเข้าไปเปิดอย่างยกตัวอย่างเช่น Pornhub ก็อาจจะเปิดไม่ติด เพราะว่าตัว Aruba เนี่ยมันดักจับแพ็กเกจแล้วอ่านแล้วว่าเฮ้ย มีอุปกรณ์คนนี้กำลังเข้าเว็บไซต์ Pornhub อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เข้าละก็คือเป็นการบล็อกตัวจากตัวของ Aruba นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือ solution ของตัวงานติดตั้งที่บ้านลูกค้านะครับ เวลาเราดีไซน์ ไม่ว่าจะสถาปัตย์นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนอกจากดีไซน์บ้านแล้วดีไซน์เรื่องของระบบไฟเรื่องของระบบแสงสว่างแล้ว เรื่องของประปาแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ internet เพราะว่าอย่าลืมว่า internet เนี่ยเราใช้งานตั้งแต่ตื่นนอนปุ๊บจับมือถือเพื่อจะมาดูว่า มีข้อความอะไรบ้างทีนี้ถ้าเกิด internet เนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์เราคือมันไม่ครอบคลุมทั่วบ้านหรือว่าไม่ได้ตอบโจทย์ในแง่ของว่าเราอยู่ตรงนี้เน็ตใช้ไม่ได้หรือเน็ตตัดเน็ตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึงเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่าเราจะออกแบบมันยังไงตั้งแต่ต้นนะ ย้ำว่าการ วางระบบ network เนี่ยควรจะทำตั้งแต่ต้นตั้งแต่ที่กำลังก่อสร้างบ้านเลยเอาแบบมาให้ดูนะครับเอาแบบมาให้ทาง BeeNAS ดูได้ว่าควรจะต้องวาง Wi-Fi แบบไหนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยถ้าสนใจยังไงก็ add ไลน์มาที่ @BeeNAS นะครับหรือว่าส่งแบบมาได้ที่ sale@bnas.net นะครับก็อยู่ตามล่างด้านล่างนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ